ย
โอ้โหฝนตกครับท่านผู้ชม
โอ้ใส่เล็ก
ไซส์เล็กครับ อือหือ
ดู
มีดิ้นครับนายพรานบอกนี่เลยครับ
มีดิ้นอยู่ครับแต่ตัวเล็ก ว่าจะไซส์ใหญ่นะ
ไซส์ใหญ่อะดึงแหแรงนะเมื่อกี้ นั่นไง เฮ้ยมีตัวอยู่ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับนายพราน
แหนี้นะครับผม
จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมนี่มาแล้วท่านผู้ชม
เป็นไง
โอ้โห นี่มีสายมาแล้วท่านผู้ชม
พอได้อยู่ครับผมนี่ครับ
นี่เป็นไงครับ
นี่แหละนี่แหละ
มาแล้ว โอ้โห หวานตรงนู้นตรงนี้ไปอัดลาดอะ
ตกใจเหรอ
ตกใจครับมา
สวัสดีครับผม ก็ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
โอ้ดูปลาสิปลาข้างหลังอะ
โอ้โห
น้ำเคลื่อมเลยอะ สงสัยมันร้องเรียกหรือเปล่า
นะครับก็ <laughs> ออกหมายไหมครับออกหมายเหมือนเดิมครับวันนี้วันหยุดเนาะ
ครับผม
ครับผม ก็ ดูปลานะ ฝั่งนู้นอะปลาเยอะมากแล้วครับผม
โอ้โห
โอ้โห
คางดำใช่ไหมอาจารย์
น่าจะคางดำล้วนๆนะครับผม
ไม่มีนินไม่มีเลย
ไม่น่าจะนะหมายนี่ก็คือ เราไม่ได้มาแบบนานเลยนะน่าจะโอ้ยหลาย
เป็นปีอะเป็นปีอะผมว่า
กว่าปีแล้วมั้งใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่
ปีแล้วก็นี่ก็ออกหมายเหมือนเดิมครับนี่ อากาศ วันนี้คือฟ้าก็ฝนหน่อยนะ
ใช่เมื่อกี้
เมื่อเช้าฝนตกนะครับผมฝนตกเนาะ
ตกมานิดนึงครับ
ตกมานิดนึงครับออกหมาย
แต่ว่าตกมาแบบนี้ว่าปลาน่าจะน็อกน้ำแน่เลยนะ
น่าจะนอกน้ำอ่ะคือน่าจะนี่บรรยากาศมาดูบรรยากาศดีครับนี่โอ้โหเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมบรรยากาศตรงนู้นปลา
โอ้โหดูครับดูครับโอ้โหอยู่ข้างไหนครับท่านผู้ชม
สุดยอดแล้วครับ
วันนี้ผมว่ามีเป็นกระสอบแน่เลย
ตัวเล็กก็ดี <laughs> นะครับผมก็ปรับ หัวหลัก งานด้วยนะครับคือ แต่ทีมงานไปพวกงานพวกเราสองคนด้วยนะครับคือเนี่ยอะไรนะ อีสานใต้น้ำวันชิ้นนะครับผ่านน้ำใสด้วยนะครับผมฝากผลงานด้วยนะครับผม รับชมได้สองช่องทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ของพวกเราสองคนนะครับ ไปครับลุยเลยครับ
ไปครับผม
โอ้น่าจะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะ
โอเคครับผม
ปลาตัวเล็กเยอะมากครับผม
Let's go
มาดูครับนี่ อ่างน้ำล้วนๆนะครับเนี่ย
แถวนี้บ้าง โอ้ดูในน้ำครับท่านผู้ชม
ดูในน้ำครับโอ้โห
โอ้โหดูนู่นตรงนั้นที่เป็นกระเพื่อมกระเพื่อมนี่คือ
คางดำนะครับนี่นะ เป็นน่าจะเป็นไซส์เล็กครับ
แต่นู่น
ลองนี้ปะ
ลองเลยลองเนี่ยเหรอ ลองตรงนี้ก็ได้
มาดูแหแรกครับผม
ดูนกบินโอ้โห ดูครับผมโอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาครับผม
ดูแหแรกว่าตรงนี้เป็นยังไง
ครับผม ผมว่าถ้าเยอะนี่ ไปปลดนู่นนะนะครับ ปลดถนนนู่น
ดูว่าจะมีไซส์เปล่านะไซส์เล็กก็เยอะนะตรงเนี้ย
โอ้โหกระโดดโลดเต้นโอ้โห
โอ้โห โดดอือหือ
โอ้โห
อือหือ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห แห่เราก็ขาดเยอะเนี่ย
อือหือ
โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห อือหือนะท่านผู้ชม
โอ้โห ไซส์เล็กแบบ ไม่ไหวแล้วมั้ง
โอ้โห ปลดยังไงครับเนี่ย ไซส์เล็กมากเลยครับท่านผู้ชม ไซส์เล็กเป็นยังไงครับตอนนี้สถานการณ์
โอ้โห
โอ้โหท่านผู้ชม ใช้เล่นๆนะครับเนี่ย
ดูอะ
ดูครับ โอ้โห
โอ้ไม่ไหวแล้วมั้งไซส์เล็กเล็กเกินครับผม
เล็กเกินนะครับไม่ใช่ไม่กินนะกินอยู่นะครับแต่ว่ามันเล็กเกินเนาะ
กิน
ต้องไปหาเลือกไซส์แบบไซส์
ดูอะ
ประมาณหน่อยนะครับผม มันไม่มีคนทำครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ
เนี่ย ถ้าไปภาคอีสานนะผมว่าไม่เหลือนะ
ใช่
ทำปลาร้าเนี่ย
โอ้โหดูดิ เต็มแหนะครับเนี่ย
เต็มแหเลยอะ
โอ้ย ดูครับแต่ไซส์เนี่ยทอดกำลังดีนะ
ลองดีเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผมผู้ชม
ครับผม
สถานการณ์เป็นไงครับนายพราน
โอ้โห ผมบอกก่อนเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ดูรอยครับ
ปลามันลอยครับผม มีคางดำล้วนๆน่ะหมายนี้ครับผม
นี่ที่น้ำกระเพื่อมนี่ไม่ใช่
โอ้ ดูครับดูฝั่งนู้น
อู้นู่นแต่ว่าตรงใต้ต้นนั้นแบบว่ามีไซส์นะ
ไซส์น่าจะเท่าแบบ เนี่ยโอ้โห
นู่นนะท่านผู้ชม ใต้ต้นไม้เนี่ย ใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับผมนี่น่าจะมี
ดูครับดูตรงเนี้ยไซส์เล็กอะ
เนี่ยเงียบเพียบเลยนะครับที่มันดำๆเนี่ย
เพียบเลย ดูดิ ตรงเนี้ยดู
ดู
ริมสะพานนะครับผมดูอะ คางดำล้วนๆเลยนะครับผม เยอะมากครับตรงนี้
ไปครับผมเราขยับเข้าไปข้างในดีกว่าครับ โอเคครับท่านผู้ชมไปครับสถานการณ์เป็นยังไงครับ
โอ้โหเยอะมากครับผม
ช่วงนี้ ตึงมากนะท่านผู้ชม
ตึงอะผมไม่กล้าผ่านตรงนี้อะคือยังไงอะมีแต่ไซส์เล็กนะ คือยังไงขี้เกียจปลดอะ
ทำไม่ไหวนะครับ
ไม่ไหว ดูครับ
ยังไปเจอแหแบบ
โอ้ย
อีก
ดู
รวม
ครับท่านผู้ชมครับโอ้ข้างสะพานอะดู
คลองนี้ถือว่าถ้าคลองนี้ถ้าปักหมุดให้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่หาไซส์เล็กนะ
ใช่
ถูกใจเลยผมบอกประทับใจแน่นอนฮะ แต่ว่า
เยอะ
เราทำไม่ไหวเนาะนะพาน
ไม่ไหวนะ
ใช่ไหม
ไม่ไหวครับเยอะจัด
เยอะเกินครับ
มัน เล็ก
เนี่ย
เนี่ยดูใต้สะพานนะครับผม
เพียบเลย เนี่ยตรงนี้ก็มี เนี่ยตรงนี้นะครับโอ้โหดูครับเนี่ย ปากเพียบนะฮะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นอีก แต่ว่าตัวใหญ่ก็มีนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินหาก่อนนะครับผม
ตัวใหญ่มันก็มีแต่หมายแถวเนี้ยตรงเนี้ยลึกนะครับลึกมาก
สักพักหนึ่งนะ ใช่ใช่ครับผม
น่าจะมัน3 เมตรได้อยู่อะ
นะเมตรครับท่านผู้ชม ก็โหดูรอยครับตรงนู้น
โอ้โห
นี่ครับ รอยเพียบนะท่านผู้ชมวันนี้มันอากาศมันครึ้มๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศรอบๆครับท่านผู้ชม นี่
เอาตรงเลยแยกนั้นเลยกว่ามั้ง
ได้ครับผม โอ้ต้นนี้หักหมดแล้วนะ ไม่ได้มาจนต้นนี้หักแล้ว
หักแล้วครับ
แต่ก่อนยัง
ดูฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมครับโอ้ปลาแบบ
โอ้โห
บอกเลยอ่ะโคตรเยอะอ่ะ
แต่ว่าแต่คลองนี้มีชะโดอยู่นะ
มีชะโดอยู่ครับชะโด
คลองนี้เขามีสายตกอยู่นะครับสายตกด้วยอะไรด้วย แต่เราสายแห่จะอุ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นมีตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ลองปะ
ลองไหมลองสักแหไหม
เอาลอง
เหมือนจะตัวใหญ่ๆครับผมตรงนี้ครับ
ดู ตัวใหญ่ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวให้นายพรานเราจัดสักแหนึงครับ โอเคครับท่านผู้ชม
มันก็น่าจะเห็นน่าจะเป็นไซส์ใหญ่นะ
ใช่ครับเดินเดินมาเนาะ
ไซส์ใหญ่ก็ เราเดินดูก่อน
ก็เลยขอสักหน่อยใช่ไหม
ขอสักหน่อย
นะครับ ไม่ต้องแตกเยอะนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหนู่นครับดินอยู่ข้างหน้าเต็มมาลาดอยู่ครับผม
ปลาใช่ไหม
ใช่ โอ้โห นู่นโอ้โหฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นปลายังมีแต่ปลาแล้วครับผมอุ้ย
เนี่ยฮะอุ้ย
ปลาอะไรนะ ว่าเป็นช็อกเกอร์เปล่า
ขึ้ นแม่ ขึ้นแบบผิดพลาดแล้วถ้าขึ้นจังหวะเมื่อกี้นะ โดนเราแน่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห เต็มแหไหมครับ
ดิ้นนะครับ <laughs> แต่น่าจะเป็นไซส์เล็ก โอ้
มา เฮ้ยไม่มี โอเคครับท่านผู้ชม
โอ้ดิ
โอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ เรามาสักพัก
เดิ นมาสักระยะหนึ่งนะ
ใช่
ฝั่งนู้นไม่ไหวนะเพราะคือมันมีแต่ไซส์เล็กเยอะนะเราไม่อยากจะนี่ปลด
โอ้โห หวานตรงนู้นตรงนี้ไปอัดลาดอะ
ตกใจเหรอ
ตกใจครับมา ตกใจนะท่านผู้ชม โอ้ ลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม มีดงมีดิ้นอะไรไหมครับนายพราน
เงียบนะครับ
เงียบอีกแล้วนะฮะ
มีแต่ไซส์เล็กครับผมที่ดิ้นอ่ะ
โอ้โห ดิ้นอย่างกับไซโลใช่ไหม
ใช่ดิ้นยังไซส์โอ้โหไซส์เล็กเยอะ เยอะครับ
เยอะอีกแล้วนะ โอ้สู้แห่แรกเราไม่ได้หรอก ไม่มีไซส์เลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
โอ้โหไม่มีเขามีอยู่นะ
มีแต้มเดียว
มีแต้มเดียวครับ อุ้ยฝั่งนี้ก็เต็มนะ โอเคครับผม
มีไซส์
โอเคครับ หลังจากที่ เราเดินมาสักพักนะครับผม
มาดูครับท่านผู้ชมครับมาดูตรงไอ้เนี้ยฝั่งเนี้ยดูอะปลา
โอ้โหดูตรงเรือที่เขาจอดไว้นะ
โอ้โหผมบอกได้เลย
นี่ไซส์ใหญ่อยู่ในพาน
มันหวานไม่ได้เลย
ไม่ใช่มันวิ่งออกมาทางขวาเราไปนี่ทางขวาแล้วจัดไป
โอ้โห
เลยไปอีกดีกว่า นี่ ทักทาย มันเนี่ยเหรอ
นี่แหละ บอกตามตรงเลยอะ <laughs> เยอะมากครับ ปลาเยอะนะ แต่ตัวเล็กอะ
เพียบ
เพียบ
แห่นี้น่าจะเงียบนะฮะท่านผู้ชม
ไม่มีดิ้นเลยครับ
ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องปลดนะฮะ
โอ้โหเป็นไปได้ครับขาวสะอาด
เป็นไปได้เหรอฮะ เป็นไปได้ยังไง โอ้ของเท่แล้วนี่ โอเคครับไป
โอ้ยังมี
เรามีลูกสมุนมาต้อนรับแกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
มาครับผม มาลุ้นกันต่อนะครับผมโน่นครับผมส่วนฝั่งโน้นก็กรุงเทพมหานครนะ
มาตรงนี้เอานะเนี่ย
ของเราปริมณฑลใช่ไหม
ที่มันทนหวานย่อมๆตรงนี้เอานะครับผม
เอาไหน
นี่แหละ
นี่เป็นไง
เป็นสูตรครับเป็นสูตรปลาอยู่ด้านข้างนะ
หวานเยอะ เราต้องหันมาฝั่งนี้แล้วครับอุ้ยดูนะสะพาน
โดนนะ
ใช่ขาวขาววอกวอกเลยเมื่อกี้นั่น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 
จะมี
นั่นนั่น
เพราะฝั่งนู้นมันมีแต่ไซส์เล็กนะ
ในกล้องอาจจะมองอุ้ยมีไซส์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 ครับ
โอ้ยมีไซส์อยู่นะ
มีไซส์อยู่ครับผู้ชม
มีไซส์อยู่ครับผม แต่ฝั่งนี้จะมีไซส์นะเพราะว่า
นี่มีไซส์มาแล้วท่านผู้ชม
พอได้อยู่ครับผมนี่ครับ
นี่เป็นไงครับ
นี่แหละนี่แหละ
มาแล้วไซส์ที่เราต้องการนะผม
นี่แหละไซส์นี้นะครับผม
แต่ถ้าพวกนั้นที่ติดมาเราก็เก็บใช่ไหม
เก็บเรียบครับไซส์เล็กเราเก็บเรียบนะ
เก็บเรียบครับท่านผู้ชม ใช่ครับ
อย่าให้เหลือ
ครับผมนี่ครับผม มาแล้วครับมันมาเนี่ยครับเด้อมาครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม เนี่ยโหดูบรรยากาศครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยามเช้าๆประมาณช่วง7 โมงนะท่าน
7 โมงครับผม
จัดมาเลยครับตรงนี้ โอ้โห ว้าว แน่นอนทีเดียวครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
พวกเราสองคนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ใช่ ครับผม พรานดำสายลุยกับสารใต้น้ำเมื่อวันนะครับ
โอ้โห
รับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับ
ไซส์เล็ก ครับผม
เป็นไงครับแห่นี้ สถานการณ์
ไม่น่าจะติดนะไซส์เล็ก
โหเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชม ปลาเต็มคลองครับหวานไม่โดนนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ
เป็นไปได้นะครับผม
โอเคนะฮะท่านผู้ชมครับไม่โดนก็มีนะฮะโอเคครับ
ขาวสะอาดนะครับผม
ตรงไหนครับนายบัน
ตรงนี้ครับตรงนี้
จัดไปนะครับผม
โอ้โห
ฝังคลองไม่หวานแล้วครับผม
ลูกน้องยืนรอแล้วครับผม
มีลูกสมุนมานะครับทำเนียนอยู่ บับเขาให้นะท่านผู้ชม
เป็นสูตรนะครับไอ้ ส่วนมากอะไซส์ใหญ่ๆมันจะ
มีลูกสมุนมายืนรอครับ
อยู่ข้างๆนะ
เนี่ยสีเนี่ยเขาหากันให้ควักเลยนะเนี่ย สีแบบเนี้ย
ดูว่าจะมีแต้มเปล่านะ
มีไหม เมื่อมันแตกกับแหเมื่อกี้ที่เรา หวานมาแล้ว
ไม่มี
มี
จะใส่เล็กเปล่าไม่รู้ ไซส์เล็กครับผม
อือหือ เฮ้ยมีไซส์อยู่ในบ้านข้างล่างนู้นข้างล่างเลยมีไซส์อยู่
มีไซส์อยู่ครับผม
อุ้ยโอ้นี่ครับ
หัวจะแตก
มาแล้วครับท่านผู้ชม สงสัยมันใส่หมวกกันน็อกครับผมนี่ มีไซส์อยู่นะครับในนี้ครับพอได้นะ
มีไซส์อยู่ครับ นี่ครับโอ้ดูบรรยากาศด้วยโอ้ข้างหลังนะท่านผู้ชมครับ
ดู
น่าจะเริ่มมาแล้วแหละโอ้โหมามืดเลยเนี่ย
เริ่มมา ไม่เป็นไรครับเราไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
ทำให้กลัวแล้วเราสายลุยนะ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะท่านผู้ชมว้าว สุดยอดเลย ไปครับท่านผู้ชม พาไปชมหมายลับสมัยแต่รุ่นเราบุกเบิกมาแต่ก่อน โอ้โห ปลาเต็มคลองครับวันนี้ ถ้าไซส์เล็กๆ 2นิ้วขึ้นอ่ะ
ใส่เล็กเยอะ
ใช่ไหมนายพาน
เราใส่เล็กเราก็ไม่ไหวนะ
หมายลับ ตรงนี้ลองตลอดนะบอกไว้ก่อน ไปถึงตรงนั้นมันอ่ะไปถึงตอนั้นมันอ่ะ
ไม่ถูกไม่ถูกแต่ฝั่งนั้นมันอยู่เนี่ย ฟ้าร้อง
นี่เราเคยได้ชะโดด้วย
นี่เราเคยได้ชะโดมาแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีดิ้นอยู่น่าจะ
ใช่ไหม
ฝั่งนี้ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม มีดิ้นครับในพานบอกนี่นี่นี่เลยครับ
มีดิ้นอยู่ครับแต่ตัวเล็ก ว่าจะไซส์ใหญ่นะ
ใหญ่นะดึงแห่แรงนะเมื่อกี้ นั่นไง เฮ้ยดูตัวอยู่ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครั้บนายพาน
โอ แค่นี้นะครับผม
จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมนี่มาแล้วฮะท่านผู้ชม
เป็นไง
โอ้โห สายที่เราตามหานะท่านผู้ชมนะ มาแล้วผม มันอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ครับผม ยอดนะครับแห่นี้
โอ้ยอดครับ ปลาอยู่ด้านข้างนะครับผม
ครับผม
ตรงกลางไม่ค่อยมีนะ
กลางไม่ค่อยมีครับผม
โอ้พอได้ครับไซส์เนี้ย
นี่ครับ
สุดยอดนะครับผม
ดูครับ แบบนี้อยู่ได้อยู่โอเคอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับเนี่ย
ไซส์ที่เราตามหานะผม
ไซส์กลางหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ แจ๋วแหววนะฮะ
เมื่อกี้ขึ้นนะเมื่อกี้
นี่เลย
จะรู้จะเป็นตัวอะไรนั่นแหละผมสงสัยอย่างเดียวคือจ็อกเกอร์อะ
เฮ้ยระวังกวาด ถังไปด้วยนะ
นะครับผม รู้ว่า
ในคลองไม่ค่อยมีหรอกวัน
ไอ้คลองฝั่งนี้ไม่ค่อยมีนะถ้ามีจะเป็นพวกเอกอย่างเงี้ยมันจะมีเยอะกว่านะ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ไงคือมันชอบหลบอยู่อะ แต่คลองน้อย
ตัวเล็กอะในคลอง
ตัวเล็กเยอะ
ไม่แน่เอาเราอุ้ยดูขึ้นเนอะ
ไหนอะ
ลูกปลาชะโดมั้งนะ ไล่กินลูกปลานะท่านผู้ชม
จะดูแล้วนะ โอ้ยขึ้นเลยนะ
นั่นนะ ตรงนี้เต็มเลยนะผมฝนเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม
เมื่อกี้ก็ฟ้าเราคืนนะครับผม
ใช่
จากที่ว่า ร้อนมานานแล้วอ่ะ อุ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาสลัด
โอ้ขึ้นทีหลังนะครับผม
ขาดแล้ว
ไม่มีครับผมมีไซส์เล็กครับผม
ไม่มีครับนี่นะ ใส่เลยครับท่านผู้ชม
โอเคครับผม
โอเคครับท่านผู้ชม
แผนสุดท้ายแล้วครับผม
ครับผม
บรรยากาศน่าจะ ดูดิ
ได้กลับบ้านนะครับท่านผู้ชมดูทรงแล้ว
สูงแล้วคือ
มาคึมบึมบึมบึมเลย
มาขึ้นแล้ว
แล้วมาลุ้นเหตุสุดท้ายกันครับได้ไม่ได้แล้วก็จะถอยนะพัน
ถอยแล้วถอยแล้วครับฝนตกแล้วครับผม
เนี่ยก็เช้าๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูในพานแล้วนะครับ
โอ้ยแห่สุดท้ายก็ขอให้แตกๆหน่อยก็ไม่แตกนะครับผม
มี สมาชิก มาทักทายด้วย มารอกินปลานะครับเนี่ยดูทรงแล้ว
ไม่แตกเลยครับ
แตกไหมครับ ก็ผลงานวันนี้เป็นไงครับนายพาน
ก็พอใจครับผมคือ ได้ไม่มากไม่น้อยเกินไปครับผมแต่ว่าไซส์เล็กเราเยอะ
ครับผม ครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวครับผม ขอถอยก่อนนะครับ
ไม่น่าจะมีนะครับผมขาวสะอาด
เป็นเหตุที่ดีนะครับ เป็นเหตุที่ดีครับท่านผู้ชม นี่ครับผม
ขาวสะอาดนะ
ล้างแหครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผม
ล้างแห ไปครับผม
ก็ยังไงแล้วก็
ก็ มาสุไปสู่ กันที่บ้านนะครับผม
ครับผมเพราะว่าฝนไล่แล้วเนาะ
ผลไล่แล้วก็ฝากผลงานพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
อีสานใต้นะวัน Channel กับพันธุ์สายลุยนะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม
ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ของพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมไปครับผม
ผมหนีฝนก่อนครับท่านผู้ชม ดูฝั่งนู้นไม่มีแล้วครับผม
มาบรรยากาศยามเช้า
ไปครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเราจะปิดมาจากนู่นนะครับผมแต่ว่า
ปิดตรงนี้แล้วกันครับผม
อ๋อตรงนี้แล้วกันครับเดินเดินกลับมาก็ร่วมๆกิโลครับผม
เหนื่อยนะ เอาเรื่องอยู่
สวัสดีครับโอ้ยเดี๋ยวส
โอ้โหุ
ดท้ายนี่เจียวแววนะฮะท่านผู้ชม
ใส่เล็กเยอะใส่เล็กเยอะ
ไซส์เล็กโอ้โหดูโดดครับ
ดูครับ บรรยากาศแล้วครับผม
บรรยากาศวันนี้ฝนตกนะผมเราก็ได้ทำการถอยแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวเผลอๆมีไปลองตะข่ายอีกไหม
รอเอาลงตะข่ายครับ
เสียนนะวันนี้ดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่ไปไหนแล้วครับวันหยุดนะ
อ๋อวันหยุดนะครับผม
ครับผม
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โหฝนตกครับท่านผู้ชม
โอ้โหใส่เล็ก
ไซส์เล็กครับ อือหื
อือหือ
อ เต็มๆนะท่านผู้ชม อือหือ ล้างเลย อือหือ
โอ้โหดิ
ไซส์เล็กครับเก็บหมดน้ำคางดำของเรา
คางน้ำเกล็ดบัวครับไซส์เล็กดูดิ
โอ้มีไซส์ใหญ่อยู่ครับ
ไม่มีฮะ
นี่ หนึ่งแต้มพอได้ครับผม
พอได้ครับ ไปครับผม
มาไปเจอกันที่บ้านเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก็
โอเคครับไป action
สวัสดีครับผมก็ผลงานนี้ก็
ผลประกอบการเป็นไงบ้างครับนายพัน
พอได้ครับตัวมันไม่ค่อยใหญ่นะ ไปหมายนั่นแหละ พอ
หมายนี้ต้องทำใจครับตัวใหญ่
ทำใจครับตัวใหญ่ครับไซส์ใหญ่
ไม่ค่อยมี
ไซส์ขนาดเนี้ยเนี่ย
ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีน้อย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นหนึ่งไม้หนึ่งเราจะได้เยอะกว่านะ
ส่วนมากไซส์ไหนครับหมายนี้
เนี่ย ดูครับ2 นิ้วอ่ะ บอกได้เลยอ่ะสุดจริง
เยอะมากนะไซส์นี้
เยอะมากนะครับผม
นะครับ
คือบางทีเราเอามาคือ พูดง่ายๆว่าขี้เกียจทำนะ
ใช่
ตัวไม่เกินอ่ะ
มันทำไม่ไหวอ่ะ
ทำไม่ไหวอ่ะ ถ้าเป็นบ้านนอกนะอยู่ เป็นภาคอีสานบ้านเรานะผมบอกได้เลยอ่ะเนี่ยปลาร้า
ใช่ใช่
เอาไปทำปลาร้าเนี่ยผมว่าสุดเด็ดเลยอ่ะเนี่ยคือ มันไม่ไหว
นี่เราปรุงไม่เป็นนะครับผม
ครับผมปรุงทำไม่เป็นด้วยแหละ
เราปรุงเป็นแล้วมันอาจจะนัวก็ได้
ก็เอา แค่พอกินนะ
ใช่นะครับผม
พอกินนะครับผมนี่ก็บรรยากาศได้ฝนตกนะครับโอ้โห
ฝนตกครับวันนี้ปกติเราจะถ่ายออกไปถ่ายข้างนอกนะครับผมวิวตรงนั้นแต่วันนี้ครับผม
นี่ ดู
ใต้ถุนบ้านนะท่านผู้ชมหนีฝนนะท่านผู้ชมอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม
นี่ฝน ครับนี่ฝนครับอ่ะ
ครับผม
ก็ฝากผลงานพวกเราสองคนด้วยครับอีสานใต้นะวัน Channel นะครับผมกับ
ครับผม
คณะใจด้วยนะครับผม
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนนะครับผม
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำ คอนเทนต์นะครับผมถ้าไม่มีท่านผู้ชมพวกเราก็ หมดกำลังใจใช่ไหม
ใช่
ก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
รับได้รับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับผม
ครับ
จะเจอพวกเราสองคนนะครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับผมทำปลาก่อนครับ
ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมมาเจอกัน
ก็
EP หน้าครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ